MissionToTheMoonPodcast.
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้ว
สวัสดีครับ อีกแล้วครับ
ครับ
มาพี่แท็บ
อ้ำตอนนี้ตอนอะไรฮะ
เคล็ดลับการพรีเซนต์แบบมืออาชีพ
โอ้โห นี่
โอ้
ความสำคัญของชีวิตเลยนะ
อืม
เราเคยได้ยินนะ บอกว่าคนที่แบบทำงานเก่งเนี่ยไม่พอนะ ต้องพรีเซนต์เก่งด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ จริงต้องบอกว่าที่ที่ Mission to the Moon นี่เราเรื่องพรีเซนต์เราจริงจังนะเวลาเราประชุมเราทำพรีเซนต์กันจริงจังมากนะฮะ
จริงจังครับ อืมอดหลับอดนอน
เออน่าน่าจะใช้เวลาไปเยอะทีเดียวพี่ก็ถามเอ๊ะมันต้องทำสวยขนาดนี้เลยเหรอนะฮะ
<laughs> มีการสั่งซื้อของอย่างหนึ่งก็ต้องทำพรีเซนต์นะครับ
อ๋อใช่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 แล้วแล้วแล้วมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเออนะฮะนะฮะก็เป็นเป็นจริงเป็นจังมากนะครับ
<laughs> อ่าใช่ครับใช่ <laughs>
ก็เอาก็ต้องบอกว่าพรีเซนต์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน skill อันหนึ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะในโลกของการทำงานเนาะอืมนะครับ
อืม โหสำคัญมาก
สำคัญมากผมก็นี่พี่ก็เอามาจากหนังสือด้วยมาจากบทความด้วยต่างๆนะมารวมกันนะ
อืมอืม ครับ
แล้วเป็นไอเดียที่แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวด้วยอ่ะอ้ามเราเริ่มกันเลยครับมีอะไรบ้าง
อืม โอเคมันเป็นเก้าเคล็ดลับในการพรีเซนต์แบบมืออาชีพนะครับจาก
ครับ
เอ็ม เอ็ม อี พี สาม
อี พี สาม
อืมเมื่อนานมาแล้วนะครับพี่แท็บ
อืม สามปีแล้ว
โอ้
กว่าแล้วอืม
สามปีกว่าโอเค
ครับ
มาตอนที่หนึ่งครับต้องโฟกัสใน
อืม
core idea
อ่า
อืม
คือพูดง่ายๆคือ วัตถุประสงค์
ใช่
จะเอาอะไรจะเอาอะไรเอออยากจะสื่ออะไรอยากสื่ออะไร
อ่าจะ <laughs> เออ
มันจะมีพรีเซนต์บางอันนะที่นั่งฟังเสร็จแล้วแบบเขาจะพูดเรื่องอะไรอ่ะโดยพรีเซนต์โดยเฉพาะพรีเซนต์ที่มี bullet point เยอะๆละเอียดละเอียดเนี่ยเราฟังไปสักเราจะหลุดเราจะหลุดประเด็นไป
อืม ครับ
นะเพราะอันนี้อันนี้สำคัญมาก
อันนี้สำคัญคือคือมันต้องอย่าหลุดจากแผน
อืม
คือบางทีพรีเซนต์บางอันอะ
ใช่
inspire มากนะครับ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเรากลับมาคิดกับตัวเองว่า เอ๊ะ เขาคุยเรื่องอะไรไป
อืม
เออ แบบมันอันไหนคือสิ่งที่เขาอยากสื่อสารจริงๆอืมจริงๆแล้วมันมีหลายๆการพรีเซนต์ที่เป็นแบบนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วถ้าถ้าเกิดเรายังโฟกัสอยู่ที่แก่นแท้ได้อยู่เนี่ย ผมว่ามันเป็นการพรีเซนต์ที่ success มากกว่า
ใช่
อืม
จริงๆต้องบอกว่าเอ่อแนะนำนิดนึงครับว่าประเด็นเรื่องนี้สำคัญมากคือการทำพรีเซนต์ควรโดยโดยเฉพาะพรีเซนต์ใหญ่นะ
ครับ
ควรเริ่มต้นในการจากการเขียนในกระดาษก่อนคือไม่งั้นเนี่ยเราจะ
อืม
frame ไอเดียเรายากนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราเขียนในกระดาษว่าโอเคนี่คือหัวใจของเรื่องเราจะพูดเรื่องหลักหนึ่งเรื่องเรื่องย่อยสองเรื่องเสร็จแล้วเราจะวางไทม์ไลน์ของมันยังไงอะไรเงี้ยนะก็จะช่วยได้เยอะมากนะครับ
อืม อืมอืม คือมันก็ต้องมี storyboard ให้มันนิดนึง
คล้ายๆอย่างนั้นใช่ใช่แต่ว่าเวลาพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายว่าจะต้องทำอะไรอลังการนะก็คือจริงๆเขียนในกระดาษง่ายๆก็ได้เอาอะไรก็ได้ที่เราเข้าใจอ่ะ
อืมอืมอืม ใช่ ใช่ ใช่ครับอืม
อะไรก็ได้ที่เราเข้าใจนะครับอ่ะข้อที่สองคือว่าต้องรู้จักคนฟัง
โอ้อันนี้สำคัญ
สำคัญสุดเลย
<laughs> สำคัญสุด
คืออย่างนี้คืออย่างนี้คืออย่างนี้เวลาเราไปพูดเนี่ยนะครับสมมติเราไปพูดให้คนสิบคนฟังเนี่ยในห้องประชุมแล้วกันอันนี้ชัดเจนนะ
ครับผม ครับ อืม
แล้วเรา ต้องการจะจริงๆแล้วคนฟังหลักมันจะมีอยู่หนึ่งคนในนั้นที่เราจะต้องการจะคุยกับคนนี้เยอะๆเหตุผลเพราะว่า สมมติเราจะต้องการขอตังค์คนนี้อ่ะ
คนนี้คนนี้คือคนลงทุน
อ่ะคือคนลงทุน อีกอีกเก้าคนก็ก็ฟังได้แต่ว่าคนนี้คือคือ target หลักของเรา
อืมอืม
เราต้องถามคนว่าคนนี้ เขาเป็นคนแบบไหน มันมีคนหลายประเภทนะบนโลกใบนี้นะครับ
อืม อืม
ถ้าเคยใครไปทำไอ้แบบทดสอบจะเคยเห็นนะไอ้สี่ตัวอักษรนะเนาะ
ครับผม
มันจะมีคนที่อ่ะพี่แบ่งคร่าวๆนะครับคนที่ชอบฟังเรื่องเป็นภาพใหญ่ๆคือเขาว่าจะสามารถจินตนาการได้ว่า
อืม
เออทำอันนี้ปุ๊บเลยนี่ไม่ต้องเกิดขึ้นนะอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบหนึ่งคนแบบนี้เนี่ย
อืม อืม
เขาจะไม่ชอบรายละเอียดเยอะ แต่เขาต้องการฟังพลังแรงบันดาลใจเฮ้ย
อืม พลังเรื่องใหญ่ Impact Impact
ฝันจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
เนี่ยแล้วก็มันจะมีคนอีกแบบหนึ่งฮะ
อืม
ที่ ต้องการเห็นหลักฐาน
อืมต้องมี research
เอ่อต้องมี research ต้องมีตัวเลข
ต่างๆนานาเออ
ต้องมีการทำวิเคราะห์ออกมาคนเหล่านี้จะชอบ
อืม
Excel มากๆเป็นพิเศษนะ
อ๋อ
แค่อายกตัวอย่างสมมุติว่าเราไปขอเราจะคุยกับ ซี เอฟ โอ ไง ซี เอฟ โอ มักจะเป็นลักษณะนี้มันเป็นพื้นฐานของเขานะอาชีพอาชีพการงาน
ครับ อืมอืมอืม
คุณจะไปแบบ dream แบบโอ้โหฝันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ ซี เอฟ โอ ก็ถามว่า ขอดูตัวเลขหน่อย
อืม
และนั่นคือสิ่งที่เขาสนใจที่สุด
อืม ใช่
เอ่อแล้วมันก็มีอีกหลายแบบ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราก็ต้องรู้ว่าเราอ่ะกำลังพูดกับคนนั้นน่ะเขาเป็นคนแบบไหน
มันอ๋อ
ต้องศึกษาต้องศึกษาสำคัญมากสำคัญมาก
สำคัญมากสำคัญมากไม่ใช่แค่การ present นะผมว่าทุกอย่าง
ใช่ทุกอย่าง
อืมอืม ผมว่าเหมือนคล้ายๆอย่างนี้นะพี่แท็บเคสง่ายๆวงดนตรี
อ่า
บางวงอะเล่นเอาใจตัวเอง
อืม
<laughs> เล่นแบบตัวเองอยากเล่นอะไรอะก็คือเล่นไปเลยบางทีก็คือแบบศาสตร์นู่นนี่นั่นมั่วซั่วไปหมดนะครับแต่ว่าไม่มีคนฟังเลยคนฟังเดินหนีหมดเลย
ใช่ เออ
เออถ้าปรับลองฟังเสียงของคนฟังบ้างหน่อยอืมแล้วก็เอาแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมความเป็นตัวเอง
อืม ใช่
ใส่ลงไปด้วย
คือพี่ว่าเป็นอย่างนี้อย่างเดี๋ยววงดนตรีนี่เห็นชัดวงดนตรีเนี่ยถ้าเล่นอยู่ในคอนเสิร์ต
อืม อืม
ที่เป็นทุกคนมาตั้งใจมาฟังเราเพื่อเล่นวงเพื่อเล่นดนตรีทุกอย่างโฟกัสอยู่บนวงพี่ว่าอันเนี้ยก็ปล่อยของได้เต็มที่
ใช่
ใช่ไหมเพราะเขาอยากฟังอยู่แล้วเขาอยากรู้เขาเขาติดตามเราเพราะว่าเขาอยากเห็นว่าเราจะทำอะไร
อืม ครับผม อืม
แต่ถ้าเกิดเราเล่นอยู่ในผับ เฮ้ยจริงๆอยู่ในผับเนี่ยดนตรีก็เป็นส่วนสำคัญแหละแน่นอนแต่ว่ามันมีส่วนอย่างสำคัญอย่างอื่นด้วยไง
อืม อ่า
อ่าใช่ไหมเช่นแบบว่าเพลงมันจะต้อง
อืมอืม
อิน
entertain
อินอ่าสมมติอ่าอยากจะเน้นเพลงอกหักก็ต้องแบบคือมันต้องมันต้องมี feel ต้องเข้าใจ feel คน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 ฟัง
ใช่ครับ
อย่างสมัยก่อนก็จะมีบางร้านที่เขาเล่นเพลงแบบเน้นเพลงอกหัก รัวๆเลย
อืมอืมอืม
นะใครเศร้ามาก็น่าละนั่งยาวไปซดเหล้าเป็นขวดๆนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าบางร้านเนี่ยเขาก็จะเล่นเพลงที่เอ่อมีธีมอ่ะ
<laughs> เออ มันมามีธีมให้มันอืมอืม
มีธีมอ่าเพราะเขารู้ว่าคนฟังอยากฟังประมาณนี้นะแต่ก็ต้องรู้ว่าในผับเนี่ยวงดนตรีก็เป็นส่วนสำคัญแต่เขาก็อาจจะกำลัง
ใช่ครับ อืม
จีบสาวอยู่ อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมี
อืม มันเป็นเอ่อบรรยากาศ
เอามันจะมีหลายอย่างมีหลายอย่างอ่ะ
รอบตัว อืม
งานงานแต่งงาน
อ่าใช่
อ่ะงานแต่งงานเนี่ยต้อง คือคุณจะเล่นตามใจตัวเองนี่ไม่ได้แน่ๆถูกไหม
ไม่สองรักไม่ได้
เออเออใช่อยู่ดีโอ้โหงานแต่งงานมาแบบเพลงนี้แหละไม่ได้คือคือมันต้อง
<laughs>
คืออันนี้ทำงานล่มได้เลยนะฮะ
ใช่ครับใช่
อืมทำงานล่มได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าโอเคผู้ฟังเป็นใครนะ
อืมอืม ครับผม
เปรียบเทียบเปรียบเทียบแบบนี้น่าจะน่าจะเห็นภาพมากขึ้นอ่านะครับ
เห็นภาพมากขึ้นนะครับอืม
ข้อที่สามอะไรฮะ
ง่ายและกระชับโห
เออ
พูดง่ายทำยากเลยครับ
พูดง่ายทำยาก
อืม
นี่เคยมีคนบอกไว้บอกว่า เวลาพูดอ่ะยากที่สุดอ่ะคือพูดสั้น ถ้ามีเวลาพูดหนึ่งนาทีเนี่ยนะโหยากมากเลย
จริง
แต่ถ้ามีเวลาพูดสามชั่วโมงนะสบาย ผมพูดเรื่อยๆ
<chuckles> พูดไปเรื่อย
จริงจริงอันนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงมาก
<chuckles> ครับผม
สมมุติว่าต้องพูดหนึ่งนาทีอ่ะโอ้
อืม
ต้องคิดหนักอ่ะคิดหนักคิดหนัก
ต้องคิดหนัก
แต่ต้องฝึกอันนี้เป็น skill
อืม
นี่เป็น skill
เหมือนเหมือนเวลา
อ่า
Startup Pitching
ใช่เวลาพี่จริงค่อยเวลา
อืม สามห้านาทีห้านาที
สามนาทีอะอย่างมาก
เจ็ดนาที อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
โอ้คุณจะมาไล่บรรยายอะไรเยอะแยะไม่ได้ถูกไหมคุณต้องมาแบบปัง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 เป็นจุดๆเลย
อืม ใช่ครับใช่
ซึ่งอันนี้พี่คิดว่าเอ่อง่ายและกระชับเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่เราจะเล่า
อืม
material ที่เราไปด้วย
อา
อ่าสมมุติว่าเรามีสไลด์
อ๋อ มัน depend on
ใช่
สไลด์ด้วย
มันคือสมมติยกตัวอย่างนี้นี่คือสาเหตุที่ทำไม TED Talk ส่วนใหญ่เขาถึงไม่ค่อยมีสไลด์กัน
อืม
เพราะเขารู้สึกว่าเวลาที่ได้มาสิบนาทีหรือสิบแปดนาทีเนี่ยมันสั้นมากอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเขาสามารถเล่าโดยไม่ต้องพูดโดยไม่ต้องใช้สไลด์ได้เลยเพราะสไลด์เนี่ยมันก็จะต้องกินเวลาคนไปอีกนิดนึงเวลาคนฟังเรามองหน้าเราอยู่ครับทันทีเราขึ้นสไลด์ปุ๊บเขาจะมามองสไลด์ใช่ไหม
อืม ครับ มองสไลด์
จุดสนใจมันจะสวิชไปสวิชมาตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นการวางแผนเนาะแต่ถ้าเป็นสไลด์เนี่ย
โอเค อืมๆ
แนะนำนิดนึงก็คือว่าเอ่อ คือคือทำไงก็ได้ให้ตัวอักษรน้อยที่สุด
อืม
อันนี้คือยากเพราะตัวอักษรเยอะๆเนี่ยมันง่ายถูกไหมเราพิมพ์เขียนเราอยากพูดอะไรเขียน
อืม อืม
สไลด์ไม่ใช่สคริปต์ของเรานะครับเออเออบางคนชอบทำแบบนั้นน่ะ
เออ
พี่เคยเจอแบบ
ใช่ ๆ
ข้อหนึ่งครับคือแบบนี้พี่อ่านเองได้ครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอก
อ๋อเหมือนเหมือนแบบเยื้อ เงื้องกลับไปมองสไลด์ <chuckles> ข้อหนึ่งครับ
เออ
ข้อหนึ่ง <chuckles>
เออข้อหนึ่งครับข้อสองครับอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่ดีเออมันไม่มีพลังนะ
มันไม่ได้ เออ ครับอืม ข้อ สี่
อืม
อันนี้ อันนี้ โอ้ สำคัญเหมือนกันนะครับ
ครับ
เวลาจะพรีเซนต์น่ะ ต้องมีความสนุกปนอยู่
อ่า
สาระบวกความสนุก
ใช่
อืม
คืออย่างนี้มันมีคำพูดคำหนึ่งที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมักจะจำไม่ค่อยได้หรอกว่าเวลาเราฟังเราฟังอะไรมาแต่เราจำความรู้สึกของเราตอนนั้นได้
เออๆๆจริงจริงครับ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องจริงมาก presentation ที่เราลองนึกถึงย้อนกลับไปนะที่เรารู้สึกว่าแบบเจ๋งมากๆอ่ะให้นึกเนื้อหาจริงนึกไม่ค่อยออกนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังแล้วมันมันมีอะไรบางอย่างที่เราได้กลับมาใช่ไหม
อืม อืม ๆ
เพราะฉะนั้นความสนุกและขอขอเน้นขอเพิ่มอีกนิดนึงคือความตลกด้วย อ่า
เออ โอ้
เจ๋งสุดนี่คือตลกตลกนี่คนจำได้แน่นอน
ใช่ครับ อืม
นะคือตลกคือคือตลกต่อให้แป๊กคนยังจำได้เลยนะเอาจริงนะเออ
<chuckles>
จริงๆทีนี้ มี
ครับผม
ข้อเสนออยากอยากจะแนะนำ
อา
มุกตลกเนี่ยนะครับต้องทดสอบนะครับ
ครับ อืม ยังไงครับพี่แท็บ
เออ คือคือก่อนที่จะไปงานใหญ่เนี่ยสมมติว่าสมมติว่าเอาเราจะไป present งานคนฟังห้าร้อยเนี่ย
อืม
มุกตลกพวกนี้ต้องไปเล่นให้คนเล็กๆฟังก่อนเหมือนที่พี่โน้ตพี่โน้ตดูลมเคยเล่าใช่ไหมบอกว่าเวลาเขาจะไปเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยเวลาเขาจะเดี่ยวสิบเดือนสิบสามเนี่ย
ครับผม
ก่อนหน้าที่แกจะไปเดี่ยวเนี่ยแกจะไปเล่นให้มหาวิทยาลัยน้องๆฟังก่อน
อืม
แล้วลองดูว่ามุกเนี่ยที่กะบอกโอ้ยมึงโดนแน่บางทีมันแป๊กนะ
เออ
เงียบกริบเลย คนแบบอ่า
อ๋อ test ก่อน test ระบบ test ระบบ
test test เพราะเราเองไม่มีทางรู้ว่าอะไรมันตลกไม่ตลก
ครับ ใช่เออ
ถูกไหม มันต้องไป test กับคนและอย่างอย่างในกรณีของพี่โนตอุดมเนี่ยคือคนจำนวนคือเขาเขาเล่นฮอปเขาเล่นคนจำนวนเยอะ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งยาก
ใช่
มุกตลกเนี่ยมันต้องตลกสำหรับคนส่วนใหญ่ด้วย
อืม
โหยากนะ
ยากมาก ยากมาก
ยากมากของพวกนี้ต้อง test หมด
ใช่ครับใช่
นะแต่ถ้าทำได้เราลองนึกถึงพี่โน้ต
อืม
อ่ะยกตัวอย่างนี้เป็นเขาก็ก็นี่ก็คือ present อย่างหนึ่งเขาก็อยากจะเล่าเรื่องอย่างหนึ่งถูกไหม
เป็นเคส ถูกต้อง
แต่เขาใส่ความสนุกและตลกมา
ๆ อืม
เราไม่มีวันลืมเลยเรื่องพวกนี้ยกตัวอย่างเช่นตอนที่เขาเล่าล่าสุดตอนที่เขาพูดเรื่องที่เขาตอบไลน์กับพี่ตูนเรื่องจะไปวิ่งอ่ะเราไลน์มาพูดมาพิมพ์ผิดอ่ะ
อ๋อ ผมจำได้ผมจำได้
เออคือแบบนึกออกไหมนี่เรายังนึกออกเลยจนถึงวันนี้ว่านี่นี่ไม่ได้เตรียมตัวอย่างมาก่อนเลยนะแต่ว่าเออนึกนี่ก็นึกออกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันโคตรขำมาขำมากๆอ่ะ
เออๆครับ จริงครับ เออ
เนี่ยคือตัวอย่างอืมถามว่าทำยากไหมทำยากไม่งั้นทุกคนก็ไปเดี่ยวไมโครโฟนได้หมดแล้ว
อืม ๆตัวอย่างที่ โอ้โฮ ใช่ครับผมว่าต้องใช้
ทำยากแต่ว่า
อี คิว เยอะเหมือนกันนะ
เราเราไม่ต้องเราไม่ต้องไม่ต้องเบอร์นั้นก็ได้ครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นอาจจะอาจจะเยอะนิดนึงสำหรับการ present งานแต่ว่า
ใช่
concept เดียวกัน
ๆ ใช่ครับบางบางทีอะผมคิดว่ามัน
อืม
มันอยู่ที่ structure ในการวางด้วย
ใช่
บางคนวางมุกตลกไว้เบื้อเปิดเลย
อืม
เป็น ice breaking ก่อน อืม ก็ ก็ทำได้เหมือนกัน
ทำได้ทำได้แต่แต่ต้องหานะ
ใช่ครับ ต้อง <laughs> ต้องซ้อมก่อน
อันนี้ต้องมั่นใจนะ อ่าต้องลองซ้อมอืม
ครับ ข้อห้าครับพี่แท็บ
ครับ เรื่องเล่าครับอ้ามเป็นไงเรื่องเล่า
โอ้ ข้อนี้เนี่ยผมว่าคือ คือผมเป็นคนเชื่ออย่างหนึ่งว่าผมเคยอ่านหนังสือ แล้วเขาบอกว่ามนุษย์แตกต่างจากสัตว์ทั้งปวง เพราะสามารถทำเรื่องเล่าให้มีพลังได้
อืม ใช่ อืม
อืม แสดงว่าอันนี้มันอาจจะเป็น superpower ของมนุษย์
ถ้าหนังสือหนังสือเล่มนั้นน่าจะเป็นหนังสือเซเปียนอะมั้งใช่ไหมใช่ไหมอ่าอ่า
อืม ใช่ครับใช่อืมอืม
ใช่
คือรวมคนหมู่มากได้อะ
ใช่
คือ คือจากคนเดียวมีเรื่องเล่ารวมคนสิบคนร้อยเป็นล้านยังได้เลย
ถูกต้องแล้ว
ครับ ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากเรื่องเล่า
ใช่เช่นศาสนา
ต้อง
การเมือง
อ่า
หรือแม้แต่เงินที่เราใช้อยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องเล่านะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อืม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
การที่เราจะเอา superpower เนี่ยมาใช้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
ใช่
ในการผสมกับการ present ต่างๆนานานะครับ
อืม
เออ ผมว่าถ้าเกิดเราเล่าเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องตัวเลขเยอะๆมากๆ เออ คนอาจจะไม่สนใจ
เออ
แต่ว่าถ้าเราทำให้เขา depend on เขา แบบอย่างเช่น พี่แท็บเป็นคนที่กำลังจะล้มละลาย
เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่โอเคโอเคโอเคได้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 อ่าอ่า
เออไม่ใช่ แต่ว่า เออ แล้วพี่แท็บก็มีครอบครัวนู่นนี่นั่น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คุณเองก็เหมือนกัน
อืม
อืม คุณก็เองก็อยู่ในสถาน สถานการณ์เดียวกันกับพี่แท็บ
อืม
เรื่องนี้มันจะค่อนข้างจะกลับมาเป็น personal และเชื่อมโยงต่อกันได้ง่ายๆ
ใช่
อืมอืม
เรื่องเล่าเนี่ยมีมีเรื่องมีเรื่องสนุกสนุกหลายอันเลยนะเช่นอย่างที่อ้ำบอกก็คือถ้าเราเล่าแล้วคนเขารู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกับตัวเขาได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่คืออันนี้นี่คือฟังแล้วเราจะอินมากเลยใช่ไหมอ่า
อืม ใช่ครับ แล้วมันจะกลับมามีพลัง inspiration
ใช่ แล้วก็โครงสร้างของเรื่องเล่าอะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องเล่ากับนิทานเนี่ยจริงๆมันก็คล้ายๆกันนะเราจะสังเกตได้เลยว่านิทานเนี่ยโครงสร้างแบบนิทานอะ
อืม อืม
เราได้ยินมาตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วอะเรายังจำรายละเอียดของมันได้อยู่เลย
เออใช่ใช่ครับ
ซึ่งมัน Amazing มากเลยนะ
Amazing อืม
ในในขณะที่ PowerPoint ที่ที่ฟังเมื่อวานนี้นี่คือจำอะไรไม่ได้เลยถูกป่ะ
<chuckles>
แบบว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
ทำอะไรลงไป
จำอะไรเออคือ
<laughs>
เนี่ยเราถ้าเราใช้เรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ได้นะฮะมันจะมีมันจะนั่นมากคือเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกตัวอย่างเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยมันถึงทรงพลังแล้วเราต้องพยายามเอามันออกมาให้ได้
อืม ถูกต้อง อืม
แนะนำนิดหนึ่งเวลาจะเล่าเรื่องเนี่ยนะครับ เอ่อโดยเฉพาะบนเวที present หรือว่าในห้องประชุมเนี่ย
ครับ
เราต้องเป๊ะมาก คือยกตัวอย่างสมมติว่าเราจะเล่าเรื่องพี่เรื่องที่พี่ชอบเล่าเช่นเรื่องนักวิ่งเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ย
อืม อืม
ชื่อเวลาที่เขาวิ่ง
อืม
สถานที่
ครับ
เอ่อกี่กิโลอะไรแบบนี้พวกเนี้ย มันจะต้องเหมือนกับเราคือต้องไม่ใช่ต้องเหมือนอะคือเราต้องไม่ดูอะไรเลยอะคือต้องเล่ามาจากเพราะว่าเราจำได้อืมจริงๆแล้วแล้วมันจะเป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลังเพราะว่าการเล่าเรื่องเนี่ย
อืม ใช่
คนเล่าสองคนเรื่องเดียวกันเป๊ะๆเลยสคริปต์เหมือนกันเนี่ยโอ้โหออกมาคนละเรื่องเลยมันมันมีพลังที่ใส่เข้าไปด้วย
อืม อืมอืม
ครับ
งั้นข้อต่อไปเลยพี่แท็บอืมอันนี้ก็คล้ายๆกันนอกจากเรื่องเล่าดีแล้วก็อย่าไปเหมือนที่พี่แท็บบอกเมื่อกี้แหละอย่าไปเน้นใช้ตัวหนังสือเยอะ
ครับ อ่า
ใช้รูปดีกว่า
มีเหตุผลด้วยนะ
อืม
อืมเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับเอ่อจำจำรูปได้มากกว่าตัวอักษรเยอะ
อืมใช่ใช่ใช่ครับอืม
ใช่ไหมอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว อันนี้จำรูปได้มากกว่าตัวอักษรเยอะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราไม่ค่อยชอบตัวอักษรเท่าไหร่นะ
อืม อ่าถูกต้อง
เออเราไม่ค่อยชอบตัวอักษรเท่าไหร่นะถ้าว่าตามจริงนะสมองเราสมองเราไม่ใช่เราสมองเราไม่ค่อยชอบตัวอักษรเท่าไหร่แม้แต่เวลาเราอ่านหนังสือที่มีตัวอักษรหมด
<chuckles> ครับผม อืม
สังเกตไหมบางทีเรามีรูปขึ้นมาในหัวเอง
อ่าใช่ครับ
เอ อจินตนาการรูปขึ้นมาในหัวเองเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเราอ่ะเข้าใจรูปภาพมากกว่าเยอะ
มันเป็น nature ของมนุษย์
ใช่มันเป็น nature ของมนุษย์นะครับดังนั้นเนี่ยการใช้รูปเนี่ย
อืม อืมอืม
ดีกว่าเยอะ
สร้างความจดจำได้มากกว่าอืมอืม
อันนี้ดีดีกว่าเยอะอันนี้แน่นอนนะฮะ
บางทีอาจจะประหยัดเวลากว่าก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
อืมอืมไม่ต้องเขียนอะไรมากมายแต่มันต้องคิดออกมาเยอะนิดนึง
รูปแบบเวลาด้วย ถูกต้องถูกต้อง ใช่มันต้องมีกระบวนการในการคิดเยอะนิดนึงอืม
โอเค
ข้อที่เจ็ดไม่ใช่เฉพาะ present หรอกทุกเรื่องอ่ะ ต้องซ้อม
อ่าใช่ครับใช่คือการที่จะทำให้เรื่องเล่ามัน
อืม
impact ได้อะมันก็ต้องซ้อมก่อนอืมเหมือนที่พี่แท็บบอกว่าแบบอย่าอย่าไปดูสคริปต์ณณ
ใช่
moment นั้น
เออใช่คือถ้าหยิบมาดูสคริปต์นี่จบเลย
เออ จบ
เออเออขอแนะนำนิดนึงนะลืมบอก โพเดียมเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจเลยนะ <laughs> ของการ present ไม่พูดจริงพูดจริงถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยงโพเดียมนะฮะ
อืม
คือเพราะว่าโพเดียมเนี่ย ทุกคนที่ยืนอยู่บนโพเดียมอ่ะมันจะมีท่าประจำเนี่ยเราจะแบบจับมันไม่รู้ทำไมไม่รู้ต้องจับเสร็จแล้วแล้วแล้วเราก็จะกลายเป็นแบบ monotone ขึ้น
เพราะว่าเพราะว่า
เคยเคยเห็นพูดโพเดียมมันไหมนะเอาอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> ไม่มีถูกป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวัง แต่ว่าการฝึก
ครับ
present เนี่ยนะครับขอแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือว่าควรถ่ายวิดีโอ อืม
อืม
เรามาดูเอง ไม่ต้องให้ใครดูนะดูเอง
อืม
เราเนี่ยไม่มีทางรู้เลยว่าตอนพูดเราทำหน้าตาไง
ใช่ หรือว่ามือไม้เราทำอะไรอยู่เออ
ไม่ ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆอ่ะต้องถ่ายวิดีโอเท่านั้นเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วก็กลับมาดู ทุกวันนี้
อืม
มันถ่ายวิดีโอเป็นดิจิตอลมันง่ายใช่ไหม
อืม
สมัยก่อนไม่มีนะครับ สมัยก่อนวิดีโอมันถ่ายเป็นเรื่องใหญ่อืม
กว่าจะถ่ายได้อืม อืม
ครับข้อแปดเป็นไงครับอ้ำ
คือ โอ้โห ข้อนี้พูดง่ายนะครับ ก็คือ ต้องพูดมาจากหัวใจ
อืม
โอ้โห พลัง
คือต้องอินอ่ะ
อืม
อืม ต้องอิน จะพูดเลยต้องอินหมด
อืม
ไม่งั้นคนฟังก็จะไม่อินไปด้วย
ไม่อิน
อืม
ไม่ตาม ไม่คอยตามกับเรามา เรื่องเล่าจะไม่มีพลัง
อืม
อย่างที่บอกเลยครับ มัน มันต้องอิน ต้องพูดสื่อสารจากใจ คือ มันก็จริงๆมันสัมพันธ์กับทุกข้อพี่แท็บ เหมือนกับว่าเราก็ต้องศึกษามาอย่างดี
อืม
มีการเตรียมตัวมาอย่างดี และที่สำคัญคือมันต้องอิน
ใช่
อืม เราถึงจะทำอะไรได้ คล้ายๆผู้ประกอบการอ่ะ
อืม
ถ้ามีสินค้าตัวหนึ่งอยู่ ก็ต้องรู้จักมันให้ดี แล้วก็ต้องอินในการทำมันด้วย
ใช่
อืม ไม่งั้นมันจะ drive ต่อไม่ได้แน่นอน
ถ้าเรายังไม่อินคนฟังจะอินได้ไง
ใช่
อืม
นะครับ อืมข้อนี้สำคัญนะครับ
ครับ
สุดท้ายข้อเก้าคือความเป็นมนุษย์ดีอย่างหนึ่งครับ
ครับ
เพราะว่าเราสามารถหาตัวช่วยได้
ใช่
อืม ก็คือ
ตัวช่วยนี่ก็ เอ่อ จริงๆจริงๆตัวช่วยที่ดีที่สุดคือ feedback
อืม
จาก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 คนอื่นนะฮะ
ครับ
เอ่อ เราอาจจะเขินๆนิดนึงใช่ไหมนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อไม่ไม่ต้องไปซ้อมกับคนเยอะหรอกก็เอาคนที่เราใกล้ๆตัวแค่บอกเขาว่าขอขอ
ใกล้ๆตัว
ขอ feedback แบบจริงใจอ่ะจริงจังเออคือห่วยก็บอกว่าห่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริงใจ <chuckles>
เออเราเราพวกนี้จะช่วยพัฒนา
อืม
คือเรามนุษย์เราพัฒนาเร็วสุดจาก feedback นี้บอกเลยอันนี้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
อืมๆครับ
อืม
คือถ้า คือถ้ามันบอกว่ามีแต่คนบอกดี ๆ ๆ หรือว่าเราคิดกับตัวเองว่ามันดีอย่างเดียวอะ พอไปถึงหน้างานแล้วมันไม่ดีมันยิ่ง fail
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม ๆ
เออเออใช่แล้วจะนิดนึงก็คือเวลาหาคนมา feedback เนี่ยต้องต้อง มันจะมีคนบางคนจริงๆอ่ะที่ต่อให้บอกว่าให้บอกตรงๆเขาไม่บอกอ่ะเพราะเขาเขาเกรงใจเราอะไรแบบเนี้ย
เออใช่ครับ
ก็ก็ประเภทคนประเภทนั้นไม่เหมาะกับ feedback ต้องเอาคนเราจะมีเพื่อนอ่ะที่แบบพูดแบบตรง
<chuckles> กล้าพูดตรง ๆกับเรา
กล้าพูดตรงว่าเออไม่ดีก็คือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอืม
เออเราก็จะได้พัฒนาต่อได้
ๆ โอ้โฮ วันนี้แน่น ๆ นะครับผมว่า
แน่นๆ
ผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะ การพรีเซนต์เนี่ย ผมก็ยังฝึกอยู่ทุกวันเลยพี่แท็บ เหมือน เหมือนอย่างของ Mission To The Moon เราเนี่ย ก็มีการ เป็นการสรุป สรุปประชุมทุกทุกสัปดาห์นะครับ
ใช่ อืม
ซึ่งทุกคนเนี่ย น้องๆในทีมต่างๆนานาก็มีการฝึกพรีเซนต์กันไปด้วยอืม
อืม
ผมว่าเป็น skill สำคัญที่สามารถต่อยอดในอนาคตของทุกคนได้
มีทิปให้นิดหนึ่งเวลา present ในที่ประชุมแล้วเป็นเรื่องที่พี่ว่าน่าจะมีประโยชน์มากก็คือ
ครับผม
ควรยืนครับ
อืม
ยืน เอ่อ อยู่ข้างหน้าอยู่กับอยู่กับปกติเราจะมีจอใช่ไหมก็ยืนอยู่กับจอเหตุผลมันมีหลายอย่างนะคือหนึ่งเวลาเรานั่งเนี่ยพลังเราลด
อืม อืม
นะอันนี้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะมันนั่งลด
อืมดันดันลง อืม
สองคือว่าเวลาเรานั่งอยู่ครับ เอ่อคน เหมือนกับเขาจะไม่ได้มองเราอะส่วนใหญ่คนจะมองแต่จอไงแต่ถ้าเกิดเรายืนอยู่ข้างๆจอเนี่ยเราจะดึง attention มาได้
อืม มันจะ โอเค
ซึ่งเขาจะตั้งใจฟังเรามากขึ้นเป็นธรรมชาติของมนุษย์เวลานั่งอ่ะมันจะพูดแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมๆๆ
นี่เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่ใช้ในห้องประชุมได้ดี
อืมดีครับ
นะครับแล้วเวลาเวลาประชุมในห้องประชุมเนี่ยเอ่อ เวลาทำสไลด์อ่ะ ต้องต้อง ซ้อมเวลาซ้อมเสมอว่าคุณจะกี่นาที
อืม
นะแต่ปกติเนี่ยมนุษย์เรามีโฟกัสอยู่ประมาณแปดนาทีกับหนึ่งเรื่อง
อื
แปดนาทีสิบนาทีไม่เกินนี้นะฮะ
มอืม
TED Talk เนี่ยเขายังลดเวลาเลยนะเออให้มันสั้นลง
ตอนนี้เหลือประมาณเท่าไรครับ?
พี่เข้าใจว่าล่าสุดเขาลดเหลือสิบสองหรือไงจำไม่ได้ละ
โอ้
เออแต่ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งแต่ว่าแต่ก่อนเป็นสิบแปดใช่ไหม
อืม
เออเพราะว่าเขาค้นพบว่าไอ้ attention ของมนุษย์มันสั้นลง
อืมหลัง
ยิ่งยุคนี้ก็ยิ่งสั้นลง
ๆมันไม่โฟกัสแล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยในห้องประชุมเนี่ยเออ เรียกเป็น magic number เนี่ยคือ ห้าถึงแปด นาที
ครับผม
อืมไม่ควรพูดเกินนี้แล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอ่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
อืม ก็พอแล้ว
เออเพราะถ้าคุณจะพูด detail กว่านั้น
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่เกี่ยวกับทุกคนในห้องหรอก
เออ
นะมันเกี่ยวกับหนึ่งคนซึ่งก็ไปคุยกันเองหรือว่าจะส่งเป็นเอกสารไปก็ก็ได้อืม
ใช่ครับหรือไปคุยกันต่อหลังจากนั้นก็โอเคนะครับอืม
ถูกต้องถูกต้องครับอ่ะ
อา
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตาม Mission To The Moon Remaster ของเรานะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใน
ครับ ครับ
อี พี สี่ อี พี หน้านะครับ มาคุยเรื่องอะไรกันเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แท็บด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
Mission to The MoonPodcast.